เป็นต้อกระจกตัดแว่นสายตาได้ไหม เป็นสายตาสั้นครับคำตอบก็คือได้อยู่แล้วค่ะ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเลยนะคะ เราทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเป็นต้อกระจกมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะสายตาสั้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเลนตาเนี่ยมันอ้วนบวมมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้ค่าสายตาของเราอะกลับมาสั้นอีกรอบนึง แม้ว่าตอนนั้นเราจะยาวไปแล้วนะ กลไกของร่างกายเนี่ยแปลกมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเจอได้ตอนที่เรามีอายุนะ ทีนี้กลับมาที่คำถามว่าแล้วเราสามารถตัดแว่นสายตาได้ไหมตอนที่เราเป็นต้อกระจก จริงๆสามารถทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าหลังจากที่เราวัดสายตาแล้วทดลองให้ใส่เลนส์แล้วเนี่ยมันช่วยทำให้การมองเห็นดีขึ้นหรือเปล่า เพราะหลายๆคนที่เป็นต้อกระจกที่เป็นมากแล้วนะคะ บางทีเนี่ยพอใส่แว่นไปแล้วก็ไม่ดีขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องผ่าตัดแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่แว่นแล้วยังมองเห็นได้ดีขึ้นอยู่ แปลว่าต้อกระจกที่คุณเป็นมันยังเป็นน้อยอยู่ อาจจะยังไม่ถึงเวลาต้องผ่าตัด ดังนั้นเนี่ยก็สามารถใส่แว่นได้แม้ว่าจะเป็นต้อกระจกค่ะ